ว่า Big Story วันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะไปเกาะติดประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีคดีใหญ่จนท้ายที่สุดมีการยกเครื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ภายในศาลเลยนะจากเหตุการณ์ยิงกันในศาลที่จันทบุรีแล้วมันก็โยงเกี่ยวกับประเด็นการเสียชีวิตของอดีตรองจเรตำรวจ ตามไปสู่ที่ธรณีสงฆ์ สามพันแปดร้อย ไร่ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมมีความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้นะฮะ Facebook Live ก็มาคุยกันได้กับทางสำนักข่าวไทยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับเราติดตามเรื่องนี้ใน Big Story เลยครับ
สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
คุณผู้ชมครับวันนี้ชุดปฏิบัติการหนุมานกองปราบได้จู่โจมจับกุมลุงบุญช่วยพร้อมกับลูกชายนะครับหลังจากพบหลักฐานชัดว่าปลอมแปลงเอกสารการครอบครองที่ดินธรณีสงฆ์ สามพันแปดร้อย ไร่ที่เป็นที่ดินพิพาทมูลเหตุที่อดีตรองจเรตำรวจแห่งชาตินะครับยิงทนายความ ของคู่กรณีรวมแล้วเสียชีวิตสามศพนี่เป็นวินาทีที่เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่ฮะชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานยี่สิบนาย และชุดปฏิบัติการกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามครับพร้อมด้วยอาวุธครบมือนำหมายค้นจากศาลอาญานะครับไปตรวจค้นบ้านที่ตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จับกุมตัวลุงบุญช่วยฮะอายุแปดสิบปี หรือว่านายบุญช่วยเจริญสถาพรพร้อมกับลูกชายก็คือนายกิติพงษ์เจริญสถาพรอายุสี่สิบสามปีครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาฐานเบิกความเท็จต่อศาลให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่และร่วมกันยักยอกทรัพย์ โดยเมื่อเข้าไปถึงก็พบผู้ต้องหาทั้งสองคนตอนนั้นยังคงนอนหลับพักผ่อนอยู่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวพร้อมกับตรวจยึดเอกสารหลักฐานภายในบ้านพักจำนวนหลายรายการไว้เป็นหลักฐานครับ การจับกุมครั้งนี้คุณผู้ชมมันสืบเนื่องตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ปีหกหนึ่งนู่นเลยนะฮะมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุ วิทยาลัยเขาได้ส่งตัวแทนเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อไปแจ้งความเอาผิดลุงบุญช่วยว่ามีพฤติกรรมยักยอกที่ดินของมูลนิธิ สามพันแปดร้อย ไร่ซึ่งเป็นรอยต่อของอำเภอเขาคิชกูฏและอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีโดยมีการสวมสิทธิ์การครอบครองแล้วก็นำไปออกโฉนดโดยมิชอบด้วยการแจ้งเท็จต่อศาลแพ่ง รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับจากนั้นคุณผู้ชมมีการฟ้องร้องกับครอบครัวของเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินกันมากกว่าสิบสามคดีนะครับแล้วก็เป็นชนวนเหตุที่เกิดเหตุการณ์ที่พลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์ซึ่งเป็นอดีตรองจเรตำรวจแห่งชาตินะครับก่อเหตุยิงทีมทนายความของคู่กรณีภายในศาลจังหวัดจันทบุรีที่เราเจอภาพวงจรปิดเนี่ยนะฮะจนตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตสามศพรวมถึงพลตำรวจตรีธารินด้วยแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสองคนเมื่อปลายปีก่อนนะครับ จากนั้นครับคุณผู้ชมกองปราบก็โอนสำนวนคดีทั้งหมดมาอยู่ในความดูแลแล้วก็สืบสวนเขาได้จริงจนกระทั่งเจอพยานหลักฐานชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดแล้วก็นำมาสู่การขอศาลอนุมัติหมายจับทั้งสองคนมาดำเนินคดีนะครับ หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนมาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามทันทีนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยลุงบุญช่วยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะฮะแล้วก็พบข้อมูลด้วยว่าคือผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับขณะที่การเข้าตรวจค้นภายในบ้านพักไม่พบเอกสารหลักฐานใดๆที่ไปเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินนะครับแต่ในทางคดีตำรวจพบว่าผู้ต้องหาเนี่ยสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาหลังจากมีการซื้อขายที่ดินในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ทางมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยได้มอบหมายให้ลุงบุญช่วยเป็นผู้ดูแลนะครับต่อมาพอมีการสร้างหลักฐานเท็จเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเอกสารการครอบครองที่ดินนสสามแล้วก็มีการออกโฉนดเป็นชื่อของตัวเองครับ
คือเอกสารเนี่ยครับก็เรียนให้พี่น้องทราบว่าเอ่อเอกสารเนี่ย ไม่ได้เป็นการปลอม แต่เป็นการสร้างสร้างเอกสารเท็จขึ้นมานะครับว่า เจ้าของที่ดินเดิมนั้นน่ะได้ขายที่ดินให้กับตนเองนะครับซึ่ง จากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนกองกองปราบปรามนะครับก็มีข้อเท็จจริงยืนยันชัดเจนว่าที่ดินนั้นเป็นของมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุนะครับไม่ใช่ตัว ของนายบุญช่วยที่เป็นผู้ซื้อที่อ้างว่าเป็นผู้ซื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้เราถือว่ามีความชัดเจนในเรื่องรูปคดีนะครับ
แล้ววันนี้ที่กองปราบนะครับทางคุณเขมจิราอดีตภรรยาของพลตำรวจตรีธารินอดีตรองจเรตำรวจแห่งชาติวันนี้เธอเดินทางไปแล้วก็เอารูปภาพและอัฐิของพลตำรวจตรีธารินมารอพบลุงบุญช่วยด้วยนะแล้วก็มาพบลูกชายลุงบุญช่วยก็คือกิติพงษ์เนี่ยนะครับพร้อมกับบอกว่าหลังจากต่อสู้คดีมานานหลายสิบปีวันนี้เดินทางมาเพื่อพบตัวเลยเพราะว่าต้องการให้ทั้งสองคนยอมรับความจริงว่าที่ดินดังกล่าวนี้เป็นที่ดินของครอบครัวขายให้กับพระในนามมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยเพื่อประโยชน์ในการเป็นที่ธรณีสงฆ์ ส่วนคดีที่ลุงบุญช่วยฟ้องร้องฐานฟ้องเท็จกรณีครอบครองที่ดินทั้งสามคดีนั้นศาลชั้นต้นได้สั่งลงโทษจำคุกตัวของเธอแล้วก็ทนายความรวมเจ็ดปีแต่ว่ารอลงอาญาไว้ก่อนซึ่งขณะนี้กำลังเตรียมยื่นอุทธรณ์ครับ
อยากให้เขาว่า ยอมรับความจริงอะค่ะ ว่าความจริงอะนายสมพลน่ะขายที่ดิน ให้พระกิติพุทโธในนามมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุถูกไหมคะแล้วก็เรียรายเงินญาติโยมมาทำบุญน่ะจริงไหมถูกไหมคะแล้วเหมือนกับว่าพลตำรวจตรีธารินนะคะที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ย จริงๆแล้วเขาไม่ควรเสียชีวิตถูกไหมคะถ้ามูลนิธิออกมาแล้วก็มาพูดความจริงร่วมกันนะคะ คราวนี้พอมาถึงตอนนี้พี่ก็เลยอยากจะมาดูว่ามูลนิธิจะจะให้ข่าวแถลงข่าวยังไงแล้วคุณบุญช่วยแถลงข่าวยังไงอะค่ะ เพราะว่ามันก็มีผลต่อคดีพี่อะค่ะค่ะ อาพี่ก็กราบขอบพระคุณนักข่าวทุกท่านนะคะที่ติดตามเรื่องนี้รวมทั้ง ทางกองปราบนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ ทำให้มีวันนี้ขึ้นมาว่าได้ความจริงมันก็จะเป็นผลดีตรงที่ว่าในความรู้สึกของพี่นะคะนี่พี่ก็เอาพี่ธารินมาด้วย พี่ก็เอาเอาเขามาด้วยว่าเขาเป็นกระดูกเขาอะค่ะ แล้วก็เหมือนให้เขามารับทราบว่าสิ่งที่เขาเอ่อเหนื่อยมาใช่ไหมคะหาหลักฐานราชการมาต่างๆวันนี้ได้ความจริงแล้วแล้วก็เขาไม่ตายฟรีแล้วอะค่ะ ในความรู้สึกพี่พี่ก็ พี่ก็ พี่ก็อยากจะบอกว่า เขาอะ เหมือนกับพีชีพจริงๆค่ะ แล้วสิ่งที่เขาทำความรุนแรงบนศาลน่ะที่ว่าเขาเหมือนแค่หมดอดทนเครียดนะคะแล้วก็หมดความอดทน พี่ก็ถือโอกาสนะคะวัน พี่ธารินมาด้วย มาทำ มารับทราบความจริงที่เขาเหนื่อยมา แล้วก็ เขาพยายามต่อสู้มาโดยตลอดนะคะเนี่ยพี่เขาเอาเขามาวันนี้เพื่อจะให้เขามาเห็นคุณบุญช่วย แล้วก็ได้ทราบว่ากองปราบทำความจริงให้เขาแล้วอะค่ะ
คดีนี้ต่อสู้ยาวนานนะแล้วก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมทางมูลนิธิโดยผู้จัดการมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุคุณมนัสพวงลำเจียกนะฮะพร้อมด้วยทนายความของมูลนิธิก็เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามมาขอบคุณตำรวจที่ช่วยคลี่คลายคดีให้กระจ่างต่อสังคมนะครับแล้วก็มาขอบคุณพลตำรวจตรีธาริน ที่เสียชีวิตทำให้คดีนี้มีการตรวจสอบย้อนหลังจนทุกอย่างคลี่คลายครับ
ผมต้องกราบขอบคุณทางหน่วยราชการอย่างมากเลยที่ที่ให้ให้ความร่วมมือและเห็นแก่พุทธศาสนา เห็นแก่ทุกคนที่เขานำเงินมาเพื่อบริจาคเพื่อมาซื้อ เพื่อมาซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ยเพื่อใช้ในพุทธศาสนา เอ่อถ้าเอ่อผมในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะผมก็อยากจะต้องถือเป็นความเสียสละของ ท่านพลตำรวจตรีธารินที่ท่านยอมเสียสละชีวิตท่านนะฮะทำให้เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจนมีการสอบสวนกันมาจนถึงณวันนี้
เบื้องต้นนะฮะทางตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือลุงบุญช่วยแล้วก็ลูกชายนะครับคือเบิกความเท็จต่อศาลให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่และร่วมกันยักยอกทรัพย์คาดว่าตลอดทั้งคืนน่าจะมีการสอบปากคำทั้งสองคนนี้ต่อเนื่องนะฮะ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณบ้านพักของลุงบุญช่วยนะครับเป็นบ้านพักหรูหลังใหญ่สองชั้นนี่ฮะปลูกอยู่พื้นที่หน้ากว้างเลยนะแล้วก็ประตูเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับปิดมิดชิดเลยตัวบ้านเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปประมาณห้าสิบเมตรตามถนนคอนกรีตบรรยากาศเงียบเชียบ เขาเข้าใจว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านแล้วหลังจากสองพ่อลูกเนี่ยถูกกองปราบบุกรวบตัวไปนะครับสอบถามชุมชนบริเวณใกล้เคียงกับบ้านพักนี้นะฮะอย่างเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็บอกว่ารู้จักกับลุงบุญช่วยแล้วก็ลูกชายแต่ว่าไม่ค่อยได้สนิทกันเท่าไหร่คือส่วนใหญ่จะเจอกันก็ตามงานบุญที่วัดนะครับส่วนเรื่องกองปราบมาจับกุมตัวเนี่ยตัวเขาเองไม่ทราบเรื่องแต่ว่ามีชาวบ้านบางส่วนที่เขาเห็นรถตู้ของเจ้าหน้าที่มาจอดหน้าบ้านแล้วก็รับตัวสองพ่อลูกเนี่ยขึ้นรถไปนะครับ ต่อมาผู้สื่อข่าวไปที่สวนของลุงบุญช่วยฮะ ได้ไปพบกับ อีกคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่มาเกี่ยวข้องกับคดีด้วยเนี่ยนะครับก็คือนายสมพรกลับใช่อายุหกสิบหกปี
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนงานเฝ้าสวนนะครับแล้วก็ได้สอบถามถึงเรื่องที่ลุงบุญช่วยถูกกองปราบจับกุมตัวไปนี่คือบริเวณสวนนะฮะ อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนที่ไปเจอกับทางคุณสมพรซึ่งเป็นคนเฝ้าสวนเขาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าทำงานกับลุงบุญช่วยเนี่ยนานกว่าสี่สิบปีรับรู้เรื่องการซื้อขายที่ดินกับนายสมพลโกศลานันท์บ้างแต่ว่าไม่ทราบรายละเอียดซึ่งเมื่อครั้งที่มีคดีฟ้องร้องเนี่ยนะฮะตัวของเขาเองก็ถูกฟ้องด้วยเอาคำถามทำไมถึงถูกฟ้อง
ค่ะ
เป็นเพราะว่าตอนนั้นเขาไปเป็นพยานนะก็คือในฐานะที่เป็นพยานแล้วก็ให้การเท็จในศาลชั้นต้น จังหวัดจันทบุรีและชลบุรีแล้วก็มีคำพิพากษายกฟ้องจากนั้นก็เลยมีการฟ้องกลับครับศาลก็เลยตัดสินให้ฝ่ายคู่กรณีมีความผิดฐานเบิกความเท็จ และการพิจารณาโทษจำคุกสองปีแต่ว่าให้รอลงอาญาหลังจากนั้นก็มีการร้องเรียนฟ้องกันไปกันมานะครับตัวของเขาเองบอก ก็ไม่ได้รับรู้ก็คิดว่าคดีเนี่ยจบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ ส่วนอีกฝากหนึ่งครับทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่นายเถลิงศักดิ์ก็บอกว่าการฟ้องร้องคดีความต่างๆนั้นเนี่ย คือคนในแถบนั้นเขาไม่ได้มีใครรับรู้นะจนมารู้ตอนที่เป็นข่าวที่มีเหตุการณ์ยิงกันในศาลนี่แหละที่ตอนนั้นพลตำรวจตรีธารินอดีตรองจเรตำรวจเสียชีวิตเนี่ยนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านเองแล้วก็ชาวบ้านที่รู้คือก็มีการให้ความเคารพนับถือกับลุงบุญช่วยเพราะว่าช่วยเหลือเรื่องส่วนรวมแล้วก็หลังจากได้ทราบข่าวว่าลุงบุญช่วยและลูกชายถูกกองปราบรวบตัวไปก็รู้สึกตกใจแต่ทั้งหมดก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายเป็นตัวตัดสินครับ
ค่ะ